แล้วฟังเพลงเบาดื่มเหล้าบ้างแต่ขาดนางนั่งคิด เราอยากแอบแนบสนิทกายตี มีเหล้ากับเรียงรายแต่นางไม่มี พอเรานี้ถึงมาน้องหายหน้าจากไป โอ้น้องรังเกียจเกลียดนายนะเรื่องใดไม่ได้รู้ แล้วน้องรังเกียจเกลียดนายเรื่องใดไม่ได้รู้ พวกอีหนูมันจากลา กลับหายหน้ากันไปไหน เนี่ยหนูนุ้ย วันนี้เป็นวันที่กูเบื่อและเซ็งที่สุดเลย
ว่าพรือครับลูกพี่เถ้าแก่นายหัว สจ. อบต. สว สส
เจ็ดผมจะเต็มยศแต่นายนุ้ยนะ
ว่าพรือครับลูกพี่ ไม่ทราบว่ามีเรื่องมีปัญหาอะไรครับ บอกนายหนูนุ้ยได้เลย
กูเกลียด ว่าพรือครับ ปกติกูไปนั่งดื่มร้านไหนเนี่ยหนูนุ้ย จะมีน้ำแข็งรู้แล้วก็ต้องมีอีหนูริน แต่ร้านนี้มันไม่บริการ เฮงซวยที่สุด
แสดงว่าพันนี้มันไม่เข้าใจเรากันเลยเรา ถ้าว่าไม่ได้
แต่งตัวโกรกๆ น้อยๆ แล้วก็ขับรถหน้าวิน ตุกตุงตาม ตุกตุงปลองไว้หลัง ไอ้ไหรก็
ว่ารถหน้าวิน
ไอ้ไหรล่ะนู่นรถหน้าวิน ไอ้เจ้กูเจ้ ไอ้เท่ง อย่ามันโควินซะมึง เดี๋ยวไปเลย
กูนึกว่าหน้าวิน มานานแล้วพี่ตุง
เคยว่าพี่ตุงมา เคยมาก็หนังตุง หนังตุงยุ่งเหยิง บทจ้ามา พี่บ่าวราได้มาตันปลงเนาะ ป้าเมียกัน อย่าเล่นนะ ก็เลยทดอยู่ตุงด่าแม่ตายโหงเลย ก็คุยเรื่องอื่นหรือคุยเรื่องกูก่อนดิ ออกมา กูผมข้องใจอะ พี่บ่าวผมมาเลยตันปลงหนู แสดงว่ามันไม่ เรื่องไม่บริการนี่พวกนี้มันพันพรือ เด็กร้านมันไอ้แม็กนะ เรียกแร่ดิ เรียกแร่ดิ ไอ้ยามา แล้วมาชวนกูบัตรไม่เสิร์ฟเลยนี่ มานั่งอยู่ตรงไหนแล้วไม่เสิร์ฟนี่ แสดงว่าร้านนี้มันบริการไม่บริการเลย กวัดแก้วดีไหม ถูกต้องที่สุด ผมโตกดีไหม ถูกต้องที่สุด ว่าพรือกับใจเท่ง ไอ้ยามาใจอะกูนะ คันนี้ตู้อยู่บาทกับตู้บาทแต่ตู้อย่ามาเอาชวนแล้วกูนู่บาทกันละตา จัดแกไอ้ตายโหง เต้าไอ้ตายโหงแหละ ชอบมันกับคนหญิงกัน ไอ้ปันไอ้เต้ทิพย์ขึ้นไอ้นู่นเราชอบนักหนาเลย อำนาจนั้น แล้วชอบนักหนา คนหญิงกัน แล้วชอบนักหนาเลย แต่ไอ้เต้านี้ มึงด่าใคร แต่กูด่าไอ้นุ้ย ชอบนักหนา อย่าผมเคยแต่ว่าแม่ชีกูได้ชอบคนนี้แหละ บ้าเมียแล้วไอ้นุ้ยเรา
ไอ้เท่งไม่เข้าใจ คนเราต้องมีความรัก คนเรามีความรักเพ รักพ่อ รักแม่ รักพี่ รักน้อง รักเมีย นี่กูนี่รักเมีย ใช่มั่วหรอกเรากับคนหญิงอื่นนะเนอะ ไอ้นุ้ยจริงนะก็คนรักครอบครัวแน่นอน กูมาเดี๋ยวมั่วไม่หรอกนะ มั่งกันในหลังที่เดี๋ยวมันนานๆ ครั้งปะ เย็ดผมนานๆ ครั้ง กูเอาอย่างพ่อลุงกูดู เคยลาหน่วยพ่อลุงมึง ลุงลอง เอาตัวอย่างพ่อลุง มึงไม่เข้าใจ ไอ้เท่งมึงจัดมากับเรากี่ปีกี่หน ไม่เคยเลย ไอ้เท่งอีทำตัวตามเรา มึงถามได้นุ้ย ทำไมอ่ะ มันขัดขวางเราตลอดเลย ทำไม มึงถามดูได้นุ้ย กูเพลอเด้อกันว่าไอ้อุบาทว์โบตรูกูว่าทำได้ โบตรูอุบาทว์ ทำไมมึงถามดูเลยนุ้ย ทำไมมันไม่แดกเหล้า มากับเรามันไม่แดกเหล้า มากี่หนกี่ครั้งไอ้เท่งไม่เคยแดกเหล้าเลย ว่าพี่ก็ครับ ว่าให้ถามไอ้เท่งดูว่าทำไมมันไม่กินเหล้า มันไม่แดกเหล้า ไอ้เท่ง น้องเวกใจกูถามว่าไซมึงไม่กินเหล้า ปลอนเบลอกู กินเข้าไปเลย กินแล้วมันมีผลต่อปอดต่อตับ ถ้ากินบำรุงมันกินได้ครับ วันรักจอก ไอ้วันหนึ่งรักจอกสองจอกกินได้เลย กินบำรุง กี่ตอกคนเหยียดไม่รักว่ามึงนั่งกดอยู่คุมเมื่อเนี่ยติด กินได้เลย ไอ้โตมึงอะเมื่ออย่าแหลงมากนักแรง เก็บมานั่งร้านเหล้า มานั่งร้านเหล้า เหล้าไม่เคยกิน กินแต่กับ อ๋อ ซอยแต่กูกินกับ กูถือว่ากับนี่นั่นที่ร้านเหล้ามันมีวิตามิน B1 B6 ถึง B12 โอ้ย โตเรารู้จักแหลงอาหารตกหลัก ตกหลักอีแม่มึง กูจะตายไอ้โตนะ มึงด่าแม่กูจะตายนะ แล้วมึงหัวแหลงเบลอๆอะ แหลงเบลอเพื่อแล้ว มึงว่ากูกินอาหารตกหลัก นี่ อย่าทำนี่กุ้งเผานี่อาหารตกหลัก หมึกย่างอาหารตกหลัก แล้วมึงว่ามีแคลเซียมมีโปรตีนไหม อาหารตกหลักหมูตะกับหลอกเลยไปเลย อ๋อ ครับ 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 ส่งมาแล้วหนึ่งแพ็ค ก็ตรงน้าหลวงจอ คนที่เมียมาก ขอบคุณมากครับ นี่ส่งมาแล้ว ถ้าพี่น้องคนอื่นจะทำตาม ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์นะครับ สั่งมาเลย ถ้าว่าพี่น้องให้มาไม่ถึงก็ใส่ลูกอี๊ดแล้วก็ตัดขึ้นมาที่มือกลอง แต่ผมก็ได้หัวแหกหรอกเลย ไอ้เท่งอย่าเลย มึงแหละพ่อลุงเราเลย น้าหลวงจอปนานนาบ้านเรา เจอจะละไม้ มึงกินเลย อันนี้ก็ใหญ่ตึงอะ มึงเลย อ้าว ไอ้นุ้ยไม่เข้าใจหน่อยนี่ ก็ว่าที่มากับโอตรูมาดูแลโอตรู ถ้ากลัวพอนี่ฆ่าตายโหงทีนี้ อ๋อ กูไม่กลัว กูไม่กลัวอยู่แล้ว แบ่งหนักหน้าเลย แบ่งปีนี้ ไอ้โตคนหนึ่งกัน แหลงเบลอๆ มันก็อย่าไปด่ามันแรง ถือนักหนา ถือไอ้โต ถืออีตาย ถืออีแล้ว ถืออีแล้ว พูดไปเลย แล้วไซล่ะเพื่อนกูเหล่านั้น เพื่อนกูเหล่านั้น ถืออีตาย ไอ้โตมึงแหลงๆ มั่งอะนะ ไปงานศพก็ใจก็ชวนมันไป ไอ้โตกับนักเลงกัน ไปงานศพก็ไม่ชวนลงไปเลย กูไปกินกับข้าวกูไป ข้าวงานศพมันมีคุณสมบัติหลายสิ่งก็ พันพรือ ประการที่ 1 เขาไม่เช็คบิล เขาไม่มาคิดว่าแกงคั่วหมูกี่บาท ข้าวสวยกี่บาท ต้มจืดกี่บาท เบบี้ กินไปเลย พอแล้วมึงไปงานศพมึงรู้นะ อ๋อ กูนักสืบตกนะ อ๋อ มึงนักสืบ เออ นักสืบราชการลับไหม นักสืบงานศพนี่ แล้วมึงรู้พูดแล้วงานศพอยู่วันไหน กว้างไอ้พุดทึมเลย ไอ้ไรก็ว่ากว้างไอ้พุดทึม กว้างพรือก็พุดทึม อ๋อ มึงกว้างแล แลหนังก็น่าเดินวันเย็นๆ นั้น ตาปลาไหนดังพุดทึม พุดทึม แล้วไปได้กิน แต่อย่าไปตรงวันนี้นี่นะครับ แต่ถ้าว่าตี 1 ดังพุดทึม พุดทึม มันดังตี 1 อันอย่าไป ใช่แล้วครับ เขาเผาแล้วนะครับ อ๋อ ครับ ไปก็ไม่ได้กินครับ ไปได้กินแต่เหล็กขูดตรงนั้นแหละ แต่มึงชอบอะไรวะเพื่อนโต โอ้ กับข้าวกูชอบที่สุดคือเครื่องในวัว ไม่ว่าจะเป็นไส้อ่อน ตับ ปอด ไอ้ไรก็ปอด ไส้แต่ปอดนวลควันกูนี่ ไอ้นู่นกัน ไอ้นู่นกันเลย ไอ้ไร บัง แต่บังนี่บังวัวนะครับ ไม่ใช่บังขายมุ้ง ครับ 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 ป้า นี่เครื่องในวัวตามพระราชบัญญัติฉบับใหม่นี่ เครื่องในวัวนี่ห้ามแกงใส่ เครื่องในวัวนี่ห้ามต้ม ทำพรือครับ แกงใส่พร้าว แบบเลย คือการแกงใส่พร้าวเราต้องเอาพร้าวที่ว่ามันจัด ถึงพอแกงเสร็จเราฝานหัวข่าชราภาพใส่ อะไรล่ะหัวข่าชราภาพ หัวข่าชราภาพไม่เอา เอาไหม เอาไหม มึงทำให้กูจงปอนนะ กูบอกว่ากูมึนอยู่ คือการเราแกงเนื้อวัวนี่นะ จงลืมมั่งเลยวะ คือทีนี้เราแกงเนื้อวัวเราต้องใส่หัวข่าวัยรุ่น ไอ้ไรเราก็ถึงหัวข่าอ่อนแน่ แต่ถ้าว่าใส่หัวข่าชราภาพไม่ได้ แต่อยากเสียควัน หัวข่าชราภาพ เออ หัวข่าไร หัวข่าแก่แน่ มาถึง ตักข้าวสวยข้าวหอมมะลิขึ้นสักชาม โอ้ เดี๋ยวมันได้อารมณ์กันนะ ตักมาสักชาม แล้วมาถึงถัง แล้วเอาแกง เอาแกงวัวราดเบิ้ล แล้วก็ปอกลูกแหนงอ่อนขึ้นสัก 30 หน่วย พอลงบนข้าวเลย มือใส่อะไรกันจะไป ร้อยไก่ตัว เอา มือซ้ายไปกันสับแพ้ ทำพรือ มือซ้ายพอลูกเนียงอ่อนก็สัก 30 เหมือนกัน พอว่าช้อนเข้า พอว่าช้อนแกงเข้าปาก พอว่าช้อนแกงเข้าปาก ถึงไอ้ลูกเนียงอยู่บนก็ตัดวุ้ม อายุหนึ่งก็ตัดวุ้ม ฮ่า เจ็ดมาอีแดกกูแหละเปรต บอกมากูชอบแต่ของแบบนี้ โอ้ หรอยตายเรื่องของกินเลย เออ ยกให้มันแหละ
ยกให้ย่อยตายโหงแล้ว
เออ ไอ้เท่งนี่มัน ตอนนี้มันเป็นยังไง
ว่าพรือครับลูกพี่นายหัวครับ
ไอ้เท่งกูทำอะไรมันกัดกูทุกอย่างเลยอะ แล้วมึงอุบาทว์ อุบาทว์จริง อุบาทว์ อุบาทว์บริสุทธิ์
เดี๋ยวนี้นี่เบอร์ อุบาทว์มึงอะ อุบาทว์บริสุทธิ์
ก็ว่าอุบาทว์แบบไม่ลงไอเตอร์แอบไปเด้อ อุบาทว์เราอุบาทว์ซอกๆ เลย แต่ถ้ากูเนี่ยอุบาทว์แบบลงไอเตอร์ อุบาทว์แบบเรียบร้อย นะลองนะ ด้วยแล้วคนเราเลย ไข่ไม่บาย พูดทุกวันเลย ไข่ไม่บาย ไม่ตังค์ จน แต่กินหมูกระทะทุกวันพุธ นี่ก็นี่ไข่ พี่บ่าวกูบ่าวเลย ก็หนังตุงดู พอมาถึงโรงหนังเพื่อนก็นั่งเปรียบแล้วนี่ มาถึงบอกขึ้นโรงหนังหวัดดีทุกคน ชึ่ง นี่กูต่อเช้ารู้ได้กี่ที่เหรอ รู้ไหม กูรู้ได้กี่ที่แล้วต่อเช้าสู้ไม่จะรู้ว่ากูอยากมันออกมันก็อยู่ อย่าไปเล่นกับนักเลงเขาอีเกลียดเนาะ เกลียดเลยพี่บ่าวกูนี่ มึงตามดูทำไมมันไม่เข้าข้างกูเลยอะ โอ้โห ดูอุบาทว์ อุบาทว์จริงเหรอ อุบาทว์ตรงไหน อุบาทว์วะดู ตายเถียงพอได้อะ ไปแหลงมันใส่แรง ธรรมชาติมันสอนคนอยู่ตัว อะไรก็ว่าธรรมชาติมันสอนอยู่เป้ เห็นไหม มึงสังเกตตาคนทำนา ถ้ารวงไหนที่ตกสูง ก็ไม่เอาไว้กินเลี้ยงก็ ใช่เม็ดลีบ ถ้ารวงไหนก้มต่ำมันนี่ก็เอาเม็ดงาม อย่าว่าแต่เจ้านา นกลาก็ไม่แว ไอ้ยะ เจ็ดผมเดี๋ยวมันเปรียบเทียบกู เอาไอ้นุ้ย อย่าเสียเวลา ใช่ครับลูกพี่ ไปหาผู้หญิงนอนกอดดีกว่า เดี๋ยวเลย ผมไม่ได้ร้องโกเกะดี อะไรว่าร้องโกเกะ อะไรอะว่าโกเกะ ทีนี้ร้องเพลงคาราโอเกะก็อยากไม่เป็นไม่เปรียบอยากโกเกะ อันดูร้องเพลงคาราโอเกะ สู้จีดได้ไหมอะ อะไรก็ว่าสู้จีดได้ไหม จีดไหนจีดที่ร้องเพลงเดี๋ยวเฉยอันนี้ เช้าลืมบ้านนา หรือแม่ชบากลางไพร หลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางกอก เลยวันนั้นตาผัวลาวแล้ววัน เมื่อกี้บอกเรา ผัวลาวแล้ววัน วันนี้ถ้าเขาได้เมียลาวหรอกลูก ไอ้หนู ไอ้โต้เนี่ยไปแหลงเขา ผมเนี่ย ปล่อยกันนะ ผมไม่ร้องโกเกะที่ อะไรนะ ร้องคาราโอเกะ โอ้ย มึงจะร้องเพลงเหรอ นี่ครับ เราไม่ใช่ร้องโกเกะที่ พอหนูจอดตั้งหน้าเลย ไปร้านคาราโอเกะ ก็ต้องร้องเพลง แล้วใจหนูร้องเพลง จัดกูน่าเอ็นดู ฟันเพื่อไม่ตรงต้นตักโลน กองกัง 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 ใจนางละมันดังทางรถ จังกดเลือจ้า กะเดละกะเด กะเด ไอ้ไร ไอ้หนูนุ้ยร้องเพลง เพลงคนเมานี้ จัดรากันแล้วตัวนี้ รออยู่แล้วกองกวน ไอ้หนูนุ้ยมันปัญญาตายโหงในปีนี้ ปัญญาพรือไม่ปัญญาพรือ ป้าไปคาราโอเกะมันจะปักเสียเบี้ย เคยที่มันเสียเบี้ย เสียเบี้ยใส่กันมันชวนน้าหลวงโจไป ชวนใครก็ว่าชวนน้าหลวงโจไป ชวนลุงบัตรไป ลุงบัตรไหน ลุงบัตรที่อยู่หนองนนท์นั่น พอลุงแล ก็ไปร้านโกเกะโด พอค่ำถึงพลึง ค่ำถึงพลึงไปร้านโกเกะ น่ารักเป้ แต่ว่าหยอกเล่นกันมั่งพี่น้องครับ อย่าให้เครียดกัน เด็กเครียดไรนะ ก็จริงอะ เสียงก็สุดเลยนี่ครับ เปรียบน้องไอ้เท่งนักอีตาย เลยจัดอย่างไรเดียวที่สิ่งให้พี่น้องจัดเลย พี่น้องก็สี่ห้าคนนั้น ไอ้ตัวเท่งตึงตังมาตึงทอง พี่น้องไอ้เท่งโอเป้ ไอ้ตาคุณตัวโตคน ร้อยไตแต่ว่าไอ้หนูนุ้ย ไอ้เท่งเราเวลาอยากเจอลูกแล้วกูเจ็บหัวทุกทีนี่ ไอ้เท่งอยากจะได้ลูกกี่คน เท่งตีตังมาตึงทองมากินข้าวหรอก ไอ้พวกตระกูลตัวท่อก็ ปะ อัน ไอ้ลูกเป้แลดินก็ให้ลูก รถก็ซื้อให้ลูก นี่เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลไปทั่ว ยังตอนนี้ก็ให้ลูกจัดเลยติดนี่ แต่จัดลูกไอ้เท่งตัวน่ารัก เอิดมันปรีด อันกูจำความได้วันนั้น ไอ้เท่งเราว่าชวนลูกไปเที่ยวงาน งานเริ่มตรังเตียน พอเที่ยวงานเริ่มตรังถึงทีนี้ลูกมันแต่งตัวทาแป้งหน้าขาว ไอ้เท่งเราก็แต่งตัวใส่เสื้อ ใส่กางเกงลีวอร์ม ลีวาย ใส่เปรต เราก็นึกว่าลีวอร์ม ใส่กางเกงลีวายมาถึงยืนดูดยาหน้าบ้าน ไอ้ลูกตัวเย็ดมันหล่อก็มาถึงตามเนี่ย ไอ้เท่ง มึงแลสิกูหล่อแล้วไหม ลูกไอ้เท่ง เออ ไอ้เท่งว่าหล่อแล้วครับลูกครับ พอรอบที่สองหันไม่มา ไอ้เท่งมึงแลสิกูหล่อแล้วไหม ไอ้เท่งว่าหล่อแล้ว พอรอบที่สามหันแลหนุ่ยมึงว่า แต่ลูกไอ้เท่งมาถึงถาม ไอ้เท่งมึงแลสิกูหล่อไหม ไอ้เท่งว่ากูว่าหล่อแล้ว เย็ดแม่ม กูอีหวดกับมัน เย็ดผม อันนี้จานนักหน้ามาเลย ตายเลยพวกไอ้เท่งเขาแบบเหลือตังโก้ เฮ้ ไอ้เท่ง เท่งเออ เฮ้ย พ่อมึงไหมที่ว่าเปิดไฟฉายแล้วปิดหลบไม่เป็นละพายขว้างทราย เฮ้ พ่อมึงไหม อากาศเดินพ่อมึง เฮ้ พอไอ้เท่งก็ปลูกอ้อยว่าลำงามลำสวยนี่ กว่านั้นพอลุงแล้วใส่ไม่ขอหนาอ้อยลำสวยแล้ว เออ ไม่ลูกเออ ไว้เป็นลูก เฮ้ เฮ้ หรอยตายเออ เฮ้ ไอ้ลูกอ้อย เย็ดผมเดินจัน พอเพื่อนแม่เพื่อนเรียกหน้าเลยมึง เอ้ย อย่าเสียเวลาดีกว่านึ ว่าพรือกับไปหาผู้หญิงกูนอนกอดดีกว่า ว่าพรือก็ว่า ไปหาผู้หญิงนอนกอดดีกว่า แต่มึงอย่าให้เท่งไปนะ ถ้าไอ้เท่งไปมึงตายโหงนะ เท่ง ได้ยินแล้วใจเด่นที่ว่าน้องเวกสั่ง สั่งว่าพรือ ว่าถ้าว่าอย่าให้มึงไป แล้วกูไปเพื่อ เออ ก็ไม่ไป อันนั้นไปนะเถอะ ว่ากูไปสิไอ้เวก แล้วกูไม่ไป น้องเวกสั่งแล้วอย่าให้ไป แล้วใส่กูถึงในพื้นที่แม่มึงเออ ป้าเท่งเออ เบื่อมึงยังเหลือคนเดียวเนี่ย กูก็ตะเกียงเท่งเออ พอที่แล้ว ว่าอย่าไปแล้วนะ กันกูไป กูไม่ไป กันกูไป กูไม่ไป มึงรับหรือ กูขว้าง อันทำไรหนู กันมึงไม่ไป กูจะเด็กอนุบาลนะ กูจะตายนะ กว่าป้ามึงอย่าว่าอะไรก็เป็นกึ่งกึ่งโดนนะ มากูไป กูไป ไอ้เย็ดแม่ตายคนว่าหรือ ไอ้อย่าแรงเลย ตัวแรงว่า เลขหนึ่ง เลขนะ เลข กูว่าเลข มึงอย่ามนายย่อยเลยนะ กูจะเด็กอนุบาลนะ กูบอกนะ กูจะตายนะ อย่ากล้ามาให้กูไอ้ที่อะ เย็ดแม่กูกู้เลขกันแล้วไม่รู้คนไหนจัดครับ โอ้ เราอยากกอดยอดสตรี นารือนุ้ยที่งามงาม โอ้ นาทีงามงาม แล้วเราอยากก็ยอดสตรีที่งามๆ ตั้งหน้าพยายามมาตามปรารถนา และชวนนุ้ยเท่งโถ โอกาสนี้ไม่รอช้าไปเจอหน้าผู้ชายแล้วได้พานาง โอ้ ได้พานาง